มื้อนี้ออกมาสวนกะหล่ำผู้ซอยพงศักดิ์อีกแล้วค่ะ มาเบิ่งกะหล่ำรุ่นใหม่ของเพิ่นบ่ได้ออกมาประมาณสิบมื้อนี่ละมั้ง มาเบิ่งต้นดอกทานตะวันเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นแล้วนี่ มาตอนนั้นยังน้อยๆอยู่ ต้นผักเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นค่ะกะหล่ำรุ่นที่สองของเพิ่นแล้วก็กะหล่ำดอกค่ะก็ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะกำลังงามเลย อันนี้คือกะหล่ำดอกค่ะ บ่ทันเป็นดอกอยู่ คิดว่าอีกอีกหลายมื้ออยู่อีกโดนอยู่ค่ะ กว่าสิเป็นดอก เพิ่นกำลังรดน้ำแล้วใหม่ๆเปิดเปิดน้ำอิหยังน้ำสปริงเกอร์ นี่ค่ะ รดน้ำเพิ่งเสร็จ แล้วมาเบิ่งกะหล่ำเพิ่นค่ะกะหล่ำรุ่นต่อไปของเพิ่นนี่ค่ะ งามแฮง ใบยางเขียวยางงามเลยค่ะ มาเบิ่งว่าห่อหัวหรือยัง น่าสิห่อกำลังห่อค่ะ เบิ่งลักษณะแล้ว อุ้ยงามคัก รุ่นแรกของเพิ่นน่ะก็ตัดขายใกล้จะเบิดแล้วค่ะ เพิ่นจะขายขายแขนงกะหล่ำแอกะหล่ำ ที่รุ่นแรกนั่น อันนี้คือกะหล่ำรุ่นที่สองค่ะ กำลังสิห่อหัว นี่ค่ะ ใบกลางใบใหญ่ นี่ เริ่มห่อหัวแล้ว อีกประมาณบ่ถึงเดือนก็น่าสิได้ขายค่ะ โอ้ยต้นใหญ่งามคัก นี่ อยู่แปลงนี่ก็น่าสิประมาณหลายร้อยต้นอยู่ค่ะนี่ ทางนั้นเพิ่นก็สิปลูกอีหยังเดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งค่ะ นี่กะหล่ำเพิ่นนี่ มีอยู่สอง มีอยู่สี่ห้าแปลงไหมสี่ห้าแถวค่ะ นี่ งาม คุณนะ ตอนซ่อนของเพิ่น มาชมสวนกะหล่ำไปพร้อมๆกันค่ะ เบิ่งความงามของสวนผัก เบิ่งแล้วก็สดชื่นค่ะ เป็นคนมักเบิ่งสวน หาเลาะเบิ่งสวนผู้นั้นผู้นี้ค่ะ งามคักสวนเพิ่นเป็นตามาย่างเลาะเบิ่งค่ะ เห็นสีเขียวของผักแล้วก็สบายตาดีค่ะ สวนผักเพิ่นนี่ก็สิมี ผักหลายอย่างค่ะ มีข้าวโพด มีฟักทอง มีผักสลัด ปลูกสลับกันไปค่ะ เป็นเกษตรผสมผสานค่ะ นั่นค่ะกำลังเปิดน้ำสปริงเกอร์ รดผักรุ่นก่อนค่ะ รุ่นแรกของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นจะเลี้ยงแอ้กะหล่ำเลี้ยงขะแนงกะหล่ำไว้ขายได้อีกค่ะ อันนี้คือกะหล่ำรุ่นแรกของเพิ่นค่ะ ขายบ่ทันเบิด เห็นอยู่ประมาณหลายหัวเติบอยู่ค่ะอยู่แถวนี้ แล้วก็สิมีผักชี ดอกผักชีลาวนี่เพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดแนวมั่งนี่ นี่ค่ะ เห็นกะหล่ำอยู่ ตัดขายบ่ทันเบิดค่ะ ทยอยตัดขายเรื่อยๆเพิ่นจะเอาไปขายนำตลาดนัด นำหมู่บ้านในอำเภอจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็สิเอาไปขายเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ กะหล่ำก็หัวใหญ่ๆ มื้อเช้านี่ขายแอ้กะหล่ำไปได้หลายเติบ มื้อนี้ออกมาซื้อเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใดค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกค่ะ กะหล่ำดอกของเพิ่นนี่สิเป็นพันธุ์ดอกน้อย นี่เป็นต้นสูงๆขึ้นจั่งซี้ ที่แรกนึกว่าดอกใหญ่ เป็นสายพันธุ์ดอกน้อยค่ะ ย่างเข้าไปทางนั้นบ่ได้ เพราะว่า <laughs> เพิ่นกำลังรดน้ำสปริงเกอร์อยู่ มื้อนี้โอ้บรรยากาศดี แดดร่มลมตกมาชมสวนด้วยกัน ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นภูเขา วิวงามค่ะบ้านข้อย บ้านซับตะลี่ อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ มาเบิ่งกะหล่ำหัวนี่ค่ะ บ่ต่ำกว่าสามโล อย่างใหญ่เลยค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามือจับเบิ่ง เห็นนะ กะหล่ำนี่เทิงหวานเทิงกรอบเป็นกะหล่ำสดๆค่ะ แต่ก่อนบ่เคยมากินกะหล่ำ พอมากินกะหล่ำบ้านข้อยแล้วข้อยติดใจเลยมันแซ่บค่ะ มาเบิ่งนี่อีกค่ะ หัวนี่ก็ใหญ่คือกัน แต่ว่าคือเป็นใบสีม่วง นี่ มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องที่เพิ่นเหลือไว้เป็นกะหล่ำรุ่นแรกของเพิ่นนะคะ มาเบิ่งทางนี้เป็นแอ้กะหล่ำค่ะ เป็นแขนงกะหล่ำที่เพิ่นเก็บขาย เพิ่นก็เก็บไปแล้วล่ะ เก็บไปขายเตรียมไปขายมื้ออื่นมีตลาดนัดค่ะ มาเบิ่งผักสลัดค่ะ ตอนนั้นมา ตอนนี้นาสิแก่ไปแล้วค่ะ ตอนมานั้นกำลังกำลังพอดีค่ะ อันนี้นาสิเกินอายุแล้วคิดว่าเพราะว่าต้นใหญ่แล้ว นี่ค่ะ เป็นผักสลัด อีหยังก็บ่ฮู้ค่ะ ข้างนั้นก็จะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งก็ออกดอกแล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้นบ่ใหญ่ ทางนี้ก็จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดสีม่วง ข้าวโพดหวานค่ะ มีทั้งข้าวโพดสีม่วง สีอะจั่งใดล่ะ ข้าวโพดธรรมดา ข้าวโพดข้าวเหนียวนั่นค่ะ นี่ค่ะ ข้าวโพดสีม่วง อันนี้ก็ข้าวโพดสีขาว สีเขียวธรรมดาค่ะ เป็นฟักแล้วค่ะ มาเบิ่งผักสลัดต้นนี้ค่ะ ห่อดีดีไหม นี่ เนี่ย แต่ก็คิดว่าน่าสิเลยอายุแล้วล่ะ หรือว่าบ่ทันเลย เพราะว่ามาตอนนั้นมันก็งามแล้ว มาตอนนี้ก็น่าสิแก่เติบแล้วค่ะ เพราะว่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้วค่ะ งามงามมึงเนี่ย ห่อดีดี ทางนี้ก็จะเป็นป่ามะเขือพวง สวนมะเขือพวงเพิ่น ได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องแล้วพี่น้อง บ้านซับตะลีอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะ ปีก่อนๆที่ผ่านมานะจักจั่นหลายหลาย ปีนี้บ่ค่อยมีค่ะ รู้สึกว่าฮ้อง ฮ้องน้อย บ่ บ่คือเก่าค่ะ เพิ่นอาจจะเบิดไปแล้วก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ถูกจับหลายปีก่อนๆนั่นค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นสวนลำไยของผู้ซอย อันนี้ก็คือสวนกะหล่ำสวนผักพืชสวนผสมของเพิ่นค่ะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสวนของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง รู้สึกมีความสุขหลายค่ะ มีความสุขกับเพิ่น ออนซอนผักงามๆของเพิ่นหลายเบิ่งแหน่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารอสวนผักนำกัน เบิ่งไปนำกันค่ะ เบิ่งของสวยๆงามๆสีเขียวก็สบายตาดีค่ะ ออนซอนค่ะ เบิ่งยามใดก็ใส่คำว่าออนซอนเปลืองเหลือเกินค่ะ อยู่หม่องนี้คือบ้านซับตะลีค่ะ อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ผู้คนชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาปักทำมาหากินปักถิ่นฐานอยู่นี่ อยู่บ้านซับตะลีนี่ค่ะ จังว่าพวกข่อยพากันเว้าภาษาอีสาน บ่ได้เป็นคนจันทบุรีโดยกำเนิดค่ะ ย้ายถิ่นฐานมาจากอุบลค่ะ แล้วก็มาเฮ็ด เอ่อ เกษตร เฮ็ดสวน เฮ็ดหยังจั่งซี้ค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นสวนลำไย แล้วก็มีสวนผัก เฮ็ดผสมกันไปค่ะ ก็สิมีเฮ็ดนาเป็นบางคนค่ะ เฮ็ดนาก็มีอยู่